วันนั้นอาจยังรักวันนี้ไม่แน่ใจพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นคนละคนบางเรื่องที่เคยจำวันนี้กลับถูกลืมภาพที่โดนลบด้วยใครบางคนตอนรักกันอยู่ก็เหมือนสวรรค์ตอนรักนั้นจบกลับเหมือนถูกแท ไม่เหลือความผูกพันว่างเปล่าเจ็บที่สูญเปล่าคำว่ารักเราไม่มีแม้เพียงคำลาว่างเปล่ามันจบทุกเรื่องราวเริ่มต้นด้วยรักจบลงด้วยคราบน้ำตา ก็คิดว่าจริงจังสุดท้ายก็หักหลังความรักจากคนที่ไร้หัวใจ ไม่รู้ว่าต่อไปจะเชื่อในอย่างไรเหลือสักคนไหมคนจริงใจ ตอนรักกันอยู่ก็เหมือนสวรรค์ตอนรักนั้นจบกลับเหมือนถูกแทงไม่เหลือความผูกพันว่างเปล่าเจ็บที่สูญเปล่าคำว่ารักเราไม่มีแม้เพียงคำลาว่างเปล่ามันจบทุกเรื่องเราเริ่มต้นด้วยรักจบลงด้วยคราบน้ำตา ว่างเปล่ามันเจ็บที่ศูนย์เปล่าคำว่ารักเราไม่มีแม้เพียงคำลาว่างเปล่ามันจบทุกเรื่องราวเริ่มต้นด้วยรักจบลงด้วยความน้ำว่างเปล่ามันเจ็บที่ศูนย์เปล่าคำว่ารักเราไม่มีแม้เพียงคำลาว่างเปล่ามันจบทุกเรื่องราวเริ่มต้นด้วยรักจบลงด้วยความน้ำตา
ว้า
ว่างเปล่า
ว สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับวง The Skipper
สวัสดีค่ะ
และเจ้าของค่าย
แล้วก็ขอต้อนรับพี่กานต์ค่ะ
สวัสดีครับพี่กานต์
สวัสดีค่ะ
เชิญข้างหน้าเลย
มาเลยฮะจัดเต็มมากๆนะครับผมแหมวงนี้นี่
ใช่แล้วนะฮะ
แนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ใช่แนะนำเพื่อนๆในวงหน่อยเราชื่อ
ครับผมตั้มร้องนำครับ
ค่
ตั้มร้องน
ได้ไหมได้ไหมตั้มน้อ
ะ
ำดีงามมาก
งนำอ๋อดีงามนะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะเพื่อนๆในวง
เพื่อน
ผมยุ่นตีกลองครับ
ผมปอเล่นกีตาร์ครับ
บอสนี่เป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
ๆครับ
ไม้เล่นเบสครับ
ใช่ครับยังไม่ถึงคิวเราแป๊บนึงเราชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
ไอครับ
ไอซ์
ไอ
ส่วนคนนั้นเล่นกีตาร์มันมาก
เหวี่ยงทีนึงเหวี่ยงพี่อาหลบไม่ได้เหวี่ยงกีตาร์ยังชื่อ
เฮ้ยระวัง
ไม่ได้แล้ว
คือเหวี่ยงแบบโอ้โห
เดี๋ยวก่อนจะเวียง
ทีเดียวทีเดียวเหวี่ยงทีเดียว
เหวี่ยงได้ไหมทีหนึ่งทุกคนหลบ
จะเวียงลบก่อนลบก่อนลบ
หนึ่ง
พี่การหลบค่ะพี่
ก่อน
หนึ่ง
การหลบ
สองสาม
ว้าว
โอ้ยแหมถ้า
ตามพี่ตื่นเต้นพี่กลัว
ไป
เหวี่ยงแรงมาก
ยอดยอด
นี่ว่าจัดเต็มมากสำหรับตื่นมาคุยนะฮะวันนี้มาแบบ
ค่ะ
full band เลยนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นศิลปินเบอร์แรกใช่ไหมคะ
น่า
ใช่ค่ะ
ของค่ายของพี่กานต์
ใช่ค่ะ
ค่ายชื่อว่าอะไรนะคะ Luster Entertainment
Luster ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็เพลงว่างเปล่า
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงแบบแนวประชดรัก อันนี้คือมาจากชีวิตพี่กานต์หรือเปล่า
<laughs>
พี่กานต์สั่งมาหรือเปล่าฮะ
คะ
ไม่ได้สั่งมาชีวิตของหลายคนในวงเนี่ยค่ะ
ครับ ชีวิตของเธอด้วย
<laughs>
ว่างเปล่าอะไรที่เธอว่างเปล่าบ้างตั้ม
ทำไมยังไง
คือเพลงนี้พูดถึงเรื่องความรักที่เหมือนถูกหักหลังครับเมื่อคนรักของเราเนี่ยได้ทิ้งจากเราไป
ค่ะ
ทำให้ทุกอย่างดูว่างเปล่า
อ๋อว่างเปล่าเลย ในฐานะที่พี่กานต์เนี่ยเคยเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณเสกโลโซนะฮะเอาประสบการณ์อะไรเนี่ยมาใช้ดูแลนักร้องในค่ายของเรายังไงบ้าง
ค่ะ
ก็เอาประสบการณ์จากแบบการฟังเพลงการแบบ เลือกเพลงแล้วก็ดูศิลปินอะไรเหล่านี้ค่ะแล้วก็แบบ
ครับ
ค่ะ
การแบบ ติดต่อประสานงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรา
อ๋อทุกอย่าง
จะทราบอะไรเหล่านี้
แต่เห็นว่า MV เพลงนี้นี่ถูกลบออกไปใช่ไหมคะจาก YouTube
ใช่เพราะว่ามันมีปัญหานิดหน่อยก็ถูกลบก็เลยลงใหม่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะแล้ว
อ๋อดูได้แล้วเนาะ
ดูได้แล้วค่ะ
เหตุผลที่โดนลบไปนี่เพราะว่า
มันเป็นเพราะอะไรนะตั้ม
ไฟล์
เป็นเรื่องไฟล์ครับไฟล์ที่อัปโหลดไปตั้งแต่ที่แรกครับผม
ผิดประเภทครับ
ค่ะคือเขาบอกว่าผิดประเภทใช่ไหมคะ
มี ทาง YouTube เขาแจ้งกลับมาครับ
อ๋
ใช่ครับ
ตอนนี้
อ
เลยเพิ่งลงใหม่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะโอเค
<laughs> เสียดายยอด
จากยอดตอนแรกเท่าไหร่แล้วนะ
ประมาณเกือบ50,000นะคะ
โอ้โห แล้วถูกลบไปไม่เป็นไรเริ่มใหม่เนาะ
เริ่มใหม่
ครับถามพี่กานต์นะฮะสินสมรสและค่าเลี้ยงดูนะฮะต่างๆ ที่ได้มาทำไมถึงนำมาลงทุนเปิดเป็นค่ายเพลง
ไม่ได้เอาสินสมรสไอ้ที่ได้มา 17 ล้านนั้นไม่ได้เอามาลงทุนทางค่ายนะ
อ๋อไม่ได้ ลงทุนอ๋อ
17 ล้านนั้นพี่เอาไปซื้อบ้านทำอะไรเงี้ยดูแลลูก
อันนี้คือเงินส่วนตัว
ส่วนอันนี้เงินส่วนตัวพี่ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าผมเคยไปบ้านพี่กานต์มานะไปสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช่
ก็คือพี่กานต์เนี่ยจะผูกพันกับบ้านหลังนี้มากๆเลยใช่ไหมครับพี่
ผูกพันมากอยู่ตั้ง10 กว่าปีสิ
เนอะ
ต้องผูกพันมากรักมาก
แล้วตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นนะ
อือหือ
แต่ก่อนหน้านี้ตอนหย่านี้รู้สึกก็แบบนอย hurt อยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะ แล้วลูกๆล่ะคะ
ลูกๆก็ดีขึ้นตอนนี้อยู่กับพี่ค่ะอยู่ที่เนี่ยเบล
แล้วลูกๆนี้จะมาช่วยงานคุณแม่ในค่ายเพลงบ้างไหมฮะ
ต้องตอนนี้เขากำลังเรื่องเรียนเขาเป็นหลักอยู่ค่ะ เดี๋ยวเขาว่างเขาต้องเข้ามาดูอะค่ะค่ะเขาก็ชอบนะคะ ทั้งสองคนสามคนนี้เขามีแววทางด้านศิลปะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม แล้วพี่เสกนี่เขาทำมือถือมาขายโทรศัพท์แล้วพี่กานต์อุดหนุนยังพี่
อ๋อคงไม่มั้งคะเพราะว่ามีโทรศัพท์อยู่แล้วหลายเครื่อง หลายเครื่องอยู่
แม่
เนี่ยนะครับ ถามตามสคริปต์
ลุ้นคำตอบดิฉันก็ลุ้นคำตอบว่าเอ๊ะจะไปซื้อมาสักกี่เครื่อง
ไม่เราก็ทำตามหน้าที่เราก็ถามตามสคริปต์พี่เสก
จริงหรือเปล่าไม่มีนะในสคริปต์อาจารย์
โอ้โหพี่เสกดูอยู่ ก็โดนอีกอะ
โดนอะไรก็ถามได้ไม่ได้มาถามอะไรน่ากลัว
ไม่เป็นไรพี่เสกเขาไอ้นี่
เดี๋ยวก็ใจสั่งมากันนะ
ใจสั่งมา
เขามีเหตุผล
เออได้
ตามนี้พี่เสก
นี่ The Skipper ฝากงานเพลงของเราหน่อยสิกับเพลงว่างเปล่า
ครับ ขอฝากผลงานเพลงของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่างเปล่านะครับ เป็นซิงเกิลแรกของพวกเรานะฮะ
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากมาให้กำลังใจนะฮะ มาเป็นเพื่อนกันนะครับ มาติดตามพวกเรานะครับ เพราะว่าพวกเราก็เป็นวงน้องใหม่ generation ใหม่นะฮะ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ
ครับพี่กานต์ครับฝากถึงค่ายใหม่ของพี่หน่อยเร็ว
ก็ตอนนี้ก็คือพาวงแรกมาเปิดมาโปรโมทเพลงว่างเปล่าเพลงแรกอะนะคะ เดี๋ยวต่อไปขอพามาอีก2คนนะคะ
อ๋อ
ได้เลย
คือตอนนี้สองคนเหรอคะ
อีก2คนใช่ไหมฮะ
อีก2คนคือตอนนี้พี่มี8ศิลปิน8เบอร์แต่ว่าตอนนี้จะเอามาอีก2คนก็คือก็ขออนุญาตด้วย
8วง
อุ้ยได้
ยินดีเลยค่ะยินดีเลย
แนวเพลงของค่ายนี้จะเป็น
แนวเพลงจะมีหลายเพลงค่ะทั้ง pop rock ทั้งร็อกคือมีหลากหลายค่ะเนี่ยนุกมันมียังไงบ้าง
เดี๋ยวจะมีบอลกับไม้ที่ปล่อยไปแล้วบอลสิริโชติไม้ภาคภูมิ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นคนละแนวกับวงเราเลย
ใช่ครับ
จะเป็นฟังสบายๆคนหนึ่งอีกคนนึงก็เป็นป๊อปร็อกที่แบบ
ใช่ครับ
เสียงดีเสียงดีทั้งคู่เลยครับ
ก็ถือว่าเป็นค่ายที่นำเสนอผลงานเพลงที่หลากหลาย
หลากหลายมีให้เลือกให้ผู้ชมผู้ฟังแบบเลือกเสพผลงาน
นะแต่ว่าตอนนี้ก็ติดตาม The Skipper กันก่อนกับเพลงว่างเปล่า
ครับ
แต่
แอบดม
ไหมเนี่ย
คุณก็ดีนะ
โอเควันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ตื่นมาคุยกับเรา
ขอบคุณครับ
ครับผม
คลิปรวดเร็ว ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เลย
Woody Talk Channel กด subscribe ด่วน
ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กด กด กด กด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะ
กด